โฟกับโจ Channel
สวัสดีครับ นี่คือ FOJO Photo รายการที่โฟกับโจจะพาทุกคนไป take a photo ด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับผมวันนี้โฟกับโจก็จะพาทุกคนมา take a photo ที่อำเภอสันทรายกับร้านผลิคาเฟ่นั่นเองครับ ในตอนนี้ก็อยู่กับโฟกับโจ แล้วก็พี่แบมกับน้องบัวนะครับ
ก่อนอื่นเลยมาถึงก็สั่งกาแฟกัน ระหว่างรอโจกับบัวก็สตาร์ทด้วยการถ่ายรูปแบบ non-stop กันเลย ตอนนี้ก็ได้กาแฟแล้ว แต่นอกจากกาแฟ ร้านนี้ก็ยังมีขายอาหารด้วยนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจนี้เลย
ครับผมสำหรับร้านผลิคาเฟ่นะครับก็มีการจัดโซนร้านแบบกึ่งบ้านและคาเฟ่นะครับผมในช่วงเทศกาลแบบนี้เนี่ยก็มีการตกแต่งร้านเพิ่มเติมให้เข้ากับบรรยากาศด้วย คงไม่ต้องเดานะครับว่าโฟกับโจมาช่วงไหนคงจะต้องเป็นสงกรานต์แน่ๆเลย
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับจุดถ่ายรูปเช็คอินยอดนิยมของร้านนี้นะครับ นั่นก็คือโซนหน้าร้านนั่นเองสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวนะครับ ต้องเผื่อเวลาสำหรับรอคิวถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงนะครับผม อ่ะระหว่างรอเรามาลอง test กล้องกับพี่โฟกันสักหน่อยดีกว่า
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้คิวถ่ายรูปแล้ว เริ่มต้นด้วยคุณแบมของเรา ขออวยหน่อยว่าคุณแบมเนี่ยเขามีท่าโพสเยอะมาก เสร็จแล้วนะครับก็ต้องผลัดคนอื่นเข้ามาถ่ายกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรารออีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็กลับไปถ่ายรูปตรงโซนเดิมนะครับ เพราะว่าคนเริ่มน้อยแล้ว เย้ วันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่านานๆทีโฟกับโจจะมีรูปคู่กันนะครับ เพราะว่าปกติมาเที่ยวกัน2คนไม่มีใครถ่ายให้
ก็สนุกสนานกันไปนะครับ แต่น่าเสียดายที่คลิปนี้ต้องจบลงแล้วนะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้โฟกับโจด้วยนะครับ FOJO Photo EP หน้าจะพาทุกท่านไปถ่ายรูปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เย้
โฟกับโจ Channel